สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยวันนี้มาวิ่งตอนเช้าครับ เมื่อคืนฝนตก ได้ยินเสียงเขียดร้องโอ้ ฟังเสียงเขียดไปด้วยดนตรีจากธรรมชาติครับ เสียงเขียดร้อง วิ่งไปด้วยฟังไปด้วยเพลินๆครับออกกำลังกายยามเช้า ครับมาวิ่งกันครับออกกำลังกายตอนเช้ากัน ฟังเสียงเขียดร้อง เพลินๆครับอากาศเย็นๆรถไม่ค่อยมีครับ ไปวิ่งออกกำลังกายกัน วิ่งออกกำลังกายกันครับ เสียงเขียดร้อง ฟังเสียงเขียดร้องไปด้วยเพลินๆครับ ครับวันนี้ ผมวิ่งครบ5 กิโลเมตรแล้วนะครับ ได้เหงื่อออก ตอนนี้ยังไม่กล้าที่จะ ถอดแมสครับถอดหน้ากาก ใส่หน้ากากวิ่ง เพื่อความปลอดภัยครับ เอาละครับสำหรับเช้านี้ พาทุกท่านมาวิ่งออกกำลังกาย ขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ แล้ววันหลังมาวิ่งกันอีกครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ